สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Football Strike นะครับผม สามารถโหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับผม ไปเรามาเล่นกัน อันนี้เรามาฝึกเล่นกันก่อนครับ อ่า ให้เราลากหน้าจอไปที่เป้าหมายครับ อ่า ลากไปอย่างนี้ครับ อ่ะยิง โอ้โห สุดยอด กดครับเพื่อไปต่อ โอเค เราสามารถเล่นกับคนทั่วโลกได้นะครับ อันนี้เจอกับอิซุกินะครับผม มา ไปครับ ให้เรายิงเป้าไปที่จุดหมายนะครับ สามลูก หนึ่ง โอเค บุกสอง โดนไหม โดนครับ โอเค เล่นง่ายๆ โดนครับ สุดยอด โดนครับ สุดยอด เรียบร้อย เรียบร้อย โดนไหม โดนครับ โดนครับ ถ้าโดนตรงกลางสีส้มครับ ได้สอง โดนสีน้ำเงินได้หนึ่งนะครับ โอเค โดนไหม โดนครับ โดนครับผม อ้าว โอ้โห ไม่โดน หมดเวลา หมดเวลาครับ อ่า ชนะครับผม สุดยอด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม นะครับผม ให้เรากดไปที่ Home นะครับ กดที่ Home แล้วก็จะปลดล็อกฟรีคิกนะครับผม ปลดล็อกฟรีคิกมา อ่า เราจะเป็นโกนะครับตอนนี้ ให้เราเลื่อนนิ้วไปที่บอลนะครับ เพื่อกระโดดรับบอลนะครับผม โอเค อ่า เราลองมาเล่นกันดูนะครับ ตอนนี้ไปที่อังกฤษนะครับ ประเทศอังกฤษ อ่า ไปเจอกับมิเชล มิเชลหรือไมเคิล โอเค ให้เรายิงครับ โอ้โห แหม โค้งครับ โค้ง เจอหลอก เจอหลอก อ่า เป็นโกบ้างแล้ว ยิง โอ้โห ชนคาน โอ้โห โชคดีไป โอเค โชคดีไปครับ ยิงไปครับ เข้าไปแล้ว สุดยอดมา แต่เราเป็นโก รับได้ครับ สุดยอด เก่งเหลือเกิน นี่เรายิงไซด์โค้ง มันก็ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่นะ โอ้โห มาเป็นโกแล้ว โดด โอ้โห ยิงออกเฉย โอเค ค้างเลยครับ ยิงออกไปก็ค้างเลยครับ อ๋อ ชนะนะครับผม เรียบร้อย อ่า ไปที่ Home ครับ ที่ Unlock นะครับ มา Unlock Pack เปิดเลยครับ เปิดเลย ได้อะไรมา เปิดแล้วครับ เปิดก็รูซิปด้วยนะครับผม โอเค รูซิปออกมา ได้อะไรเอ่ย ได้ เป็นการ์ดนะเปิดได้กางเกงครับ ได้ลูกบอลนะครับ ก็ได้เหรียญมาใช้เลย กดใช้เลย กด back กลับไปนะครับผม อ่า โฆษณาครับ อ่า ทีนี้เราก็ ไปดูที่แท็บนะครับ มีเพื่อนนะครับ ถ้าล็อกอินผ่าน Facebook ก็จะได้มาร้อยเหรียญนะครับผม อ่า ทีนี้เราก็ต้องไป เล่น ก่อนนะครับ ลองดูเล่นโหมด tier หนึ่งดูก่อนครับ เป็นแบบ ยู เอส เอ นะครับ สู้กับใครเอ่ย สู้กับใครเอ่ย อันนี้จะหาผู้เล่นทั่วโลกนะครับ จะกับอาราฟนะครับ เลเวลหนึ่งเหมือนกัน ใช้เงินทั้งหมด สี่ร้อยนะครับ แข่งกันยิงเป้านะครับ แข่งกันยิงเป้าครับ โดนแล้วครับ หนึ่ง ยิง สอง ยิง สามลูกครับ ได้หนึ่ง แรงพอไหม อืม ต้องยิงทั้งยิงให้เร็วครับ ยิงให้เร็วพอ ยิงให้เร็วครับ ยิงเร็วก็เท่ากับว่าแรงนะครับผม ยิงให้เร็วก็เท่ากับแรง ลูกไฟมาแล้ว ลูกไฟมาแล้ว ลัคกี้บอล โอ้โห บวกสี่ครับผม ยิงไป เอาแค่ล่างให้ตรงจุดนะครับ แค่นั้น แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง ลากให้ตรงจุดอย่างเร็วครับ ลากเร็วก็ยิงแรงครับ ยิง ยิงแรงเลย ยิงให้แรงเลย supercharge supercharge โดนไหม ไม่โดนครับ โอ้โห supercharge แต่ไม่โดน โอเค โดนไหม โดนครับ โอ้โห หมดเวลาครับผม โอเค เรียบร้อย ชนะครับผม ชนะแล้ว ได้เงินมา สี่ร้อย โอเค ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ อ่า ได้ใหม่ ได้นี่มาใหม่ครับ เปิด unlock เลย unlock เลยครับ เปิด ถ้าเปิดตอนนี้ต้อง ต้องดูวิดีโอหรือไม่ก็ ใช้เงินนะครับผม อ่า ลองมาเล่นฟรีคิกดูครับ ลองเล่นฟรีคิกดู เล่นฟรีคิกจะเป็นยังไง ฟรีคิกก็คือเราต้องผลัดกันเล่นนะครับ เป็นทั้งคนยิงประตูแล้วก็คนรักษาประตูนะครับ อ่า ตอนนี้เราเริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนนะครับ ต้องรับลูกยิงให้ได้ โดด อื้อหือ รับได้ครับ สุดยอด โคตรเซฟ ตอนนี้เรายิงแล้วครับ ตอนเรายิง อ่า ยิงอย่างนี้ครับ รับได้ไหม อื้อหือ สุดยอด เสียบเสาเสื่องสวยงาม อ่า เป็นผู้รักษาประตู กระโดด อื้อหือ สุดยอดครับ แม่เจ้า เก่งเหลือเกิน นี่ยิงโค้งครับ ยิงโค้งรับได้ไหม อ๋อ ทะลุตัวไปแล้ว โอ้โห เก่งเหลือเกิน มา เอ้ย รับได้ครับ โอ้โห ยิงตรงตัวอย่างนี้ สบาย มาครับ นี่ยิงอย่างนี้ ยิงแสกหน้าไปเลย โอ้ย รับได้เฉย โอเค มา แต่เราผู้รักษาประตู ยิงครับ ยิง โอ้โห ยิง รับไม่ได้ครับลูกนี้ อืม ยิงแสกหน้าไปเลย โอ้โห โดนหลอกแล้ว โดนหลอกยิงกลางประตูเลยครับผม อ่า เรียบร้อย You win อ่าชนะไปครับสามต่อหนึ่ง อ่าไปต่อครับ level up แล้วครับ level up แล้วโอเค เป็นเลเวลสองครับได้มายี่สิบ ได้มายี่สิบบาทโอเคไปครับกลับไป Tap to unlock ก่อนครับ unlock ก่อนครับเราสามารถเล่นไปที่ career mode ได้ครับผม อ่าเรากด unlock ก่อน unlock ไม่ได้ครับต้องเปิดใช้สิบแปดนะครับไปที่ อ่าโหมด career นะครับโหมดอาชีพนะครับผม โหมดอาชีพครับเริ่มที่ด่านแรกครับ ได้เงินสี่ร้อยนะครับโอเคปะ โหมดอาชีพ โหมด career นะครับผม อ่ามาเจอกับคาร์เตอร์นะครับ โอเค โอเคครับตอนแรกเรามาเป็นโกก่อนครับ มายิงมา รับได้ไหมรับได้ไหมเอายิงออกครับโอ้โหสุดยอด ยิงได้ไหมยิงเข้าไหม โอ้ยชนเสาโอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียว โอ้โหโดนยิงเข้าแล้วหนึ่งศูนย์ เราต้องยิงแรงๆนี้ยิงมุมโอ้เรียบร้อยครับยิงเรียบร้อยมารับให้ได้ โอ้โหยิงโอ้โหยิงสูงครับยิงสูงมากโอเค เรายิงอย่างนี้มั่ง แน่ยิงตรงๆนี่แหละมา รับได้ไหมเอ้ย ยิงตรงตัวสบายมากสุดยอด ยิงตรงนี้ครับ แน่ สุดยอดเป็นไงล่ะ เรียบร้อยชนะแล้วครับชนะไปแล้ว โอเค สุดยอดครับชนะไปสามต่อหนึ่งเกมนะครับผม ไม่ใช่ครับสามต่อหนึ่งประตูนะได้กระเป๋าไม่ไปครับโอเคไปครับไปต่อ ไปต่อครับสามดาวไปที่ด่านสองครับ ด่านสองต่อไปครับไปเลยครับ อ่ายิงให้เข้าวงกลมครับ เข้าไป โอเค ยิงเข้าไป โอเค ยิงเข้าไปโอ้ไม่ใช่ครับต้องยิงให้เข้ามุมสีส้มนี้หรือเปล่า โอเคสุดยอด ยิงผิดนะครับเมื่อกี้อ่าต้องยิงผ่านวงกลมให้ได้ สีส้มนะครับโอเค ต้องยิงผ่านวงกลมให้ได้สีส้มโอเคสุดยอด สุดยอดไหม สุดยอดครับโอ้โห นี่มันโรนัลโดชัดๆหรือว่าเมสซี่ ยิงไป โอ้โหสุดยอด โค้งมาเลย โค้งมาเลยโอ้ยิงโค้งมาเลย โอ้โหยิงยิงโค้งโดนครับสุดยอด ยิงไปถึงไหมไม่ถึง ต้องยิงเร็วๆยิงแรง โอ้ถึงแล้วครับสุดยอด เรียบร้อย โอเค ไปครับได้สามดาวครับผมไปต่อ ไปต่อครับด่านที่สามครับผม อ่าเก็บมาห้าร้อย เอาไว้ซื้อเสื้อผ้าใส่ครับซื้อลูกบอลใหม่ ซื้อรองเท้าใหม่นะครับ อ่า เจอกับ เกสหนึ่งแปดหกสองหนึ่งห้าแปดศูนย์ห้า ใครก็ไม่รู้ครับจากทั่วทุกมุมโลกครับมาเล่นกัน แข่งกันนะครับ มายิงมาเราจะเป็นผู้รักษาประตูก่อน โอ้โห กระโดดช้าไปครับ โอ้ นี่ยิงอย่างเร็ว ยิงอย่างเร็วอุ้ยปัดได้โอ้โห พระเจ้า โอ้ยปัดได้เหมือนกันครับแม่ไม่ใช่ปัดได้คนเดียวยิงแรงๆแรงเร็วไหมโอ้ยโดนปัดได้ครับโอ้โหยิงไม่ดีพอเมื่อกี้มันไกล ยิงมา นี่ปัดได้เหมือนกันครับสุดยอด ยิงแรงๆเลย โอ้แรงมากสุดยอดรับไม่ทัน เป็นไงล่ะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโชคดีไปยิงออก ปุ๊บโอ้ยิงไป แน่ เป็นไงแสงแล้วครับมา มาลูกนี้จะรับได้ไหม โอ้โหปัดได้สุดยอดเป็นไงเป็นไงเป็นไง เรียบร้อยชนะนะครับผม ชนะไปแล้วสองต่อหนึ่งนะครับผม อ่าไปครับ ไปได้กระเป๋าอีกใบ โอเคไป ไปด่านที่สี่ครับด่านที่สี่ต่อ ด่านที่สี่ครับอ่ายิงยิงเป้าครับเป้าบิน แข่งยิงเป้าบินหรือเปล่า โอเคเจอกับเอบริลนะครับเป็นรูปแมวนะครับผม อ่า มายิงแข่งยิงเป้า มาครับ เริ่มครับ หนึ่ง สองเอาไม่โดน สาม สี่อ่า เข้าไปห้า ต้องยิงให้เร็วยิงให้เยอะถ้าโดนยิงก่อนก็จบครับ โอ้ ยิงไป โดนไหมโดนครับสุดยอด โดนไหม โดนครับเดี๋ยวบวกสอง บวกสองโอ้โหบวกหนึ่ง โดนไหมโอ้บวกสอง ยิงนี่เลยบวกสองสุดยอด โดนไหมโอ้โหบวกหก บวกหก โอ้ยไม่โดนใกล้ไป ชนะครับยี่สิบเก้าต่อสิบสามครับผม เรียบร้อย นะครับสามดาวมาแล้ว อ่า กระเป๋าเต็มครับกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มเขาบอกว่ากระเป๋าเต็มครับ อันนี้เป็น goalkeeper challenge ครับแข่งกันเป็นผู้รักษาประตูนะครับมา ยิงมา ยิงมาโอ้โห รับไม่ทันครับผมมาใหม่ นี่รับได้ครับเป็นไง มามาอีก รับได้ครับสุดยอดนี่คือกวิน นี่เป็นไงเป็นไงอ่อนให้หลอกลูกแรกอ่ะ มาทางเดิมอ่ารับได้ครับรับได้ครับมาครับมาครับ เฮ้ยโอ้โห มองไม่ทันเห็นนะครับลูกนี้ยิงแรงมาก มา เฮ้ยโอ้โหมา รู้สึกจะยิงไปทางเดียวครับโอเคชนะครับผม เรียบร้อย ได้ห้าดาวได้ได้สองดาวโอเค ไปครับไปต่อครับ ปลดล็อกด่านที่หกแล้วมาเล่นด่านที่หกกันต่อยิงฟรีคิกครับผมแข่งกับใครเอ่ย ยิงฟรีคิกฟรีคิกอ่าเจอโค้กโปรไฟล์เป็นรูปหมานะครับผมชื่อว่าไทเลอร์ มา เราเป็นโกก่อนครับตอนนี้ตอนแรกมาเลยครับยิงมา ยิงมาอืมรับได้ครับสุดยอดเซฟครับถ้ายิงยิงอย่างเร็วนะยิงอย่างเร็วนี้เก้าสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ยโดนรับได้อย่างนั้นรับได้ไง เอ๊ะโดดรับนี่เราก็รับได้นะครับผมศูนย์ศูนย์ สุดยอดยิงไปเลย แม่เจ้าเป็นไงเรียบร้อยหนึ่งศูนย์มาเป็นโกบ้างเฮ้ย โอ้โหออกครับยิงออกครับมายิงยิงแบบอย่างเร็ว สุดยอดครับสองศูนย์เรียบร้อยมา ยิงตรงไหนยิงมายิงมายิงนี้อย่ายิงดีกว่าง่ายเกินไปนะครับโอเค ชนะนะครับผมเรียบร้อย ไปครับ สองศูนย์นะครับผม level up แล้ว ครับ level up แล้วครับ โอเค เก็บเพื่อยี่สิบบาทนะกระเป๋าเต็มครับกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มครับผม อ่า final ครับ final รอบ final ครับ shooting challenge ครับผมต้องยิงใส่รูครับ อ่าโอเค ยิงไป นี่บวกสอง ไปเลยครับบวกสองอย่างแรง อย่างแรง อย่างแรงบวกสอง ปุ๊บ โดนครับบวกสอง โอ้เป้าบินนะครับเป้าลอยได้ เป้าลอยได้โอ้โหยิงไป ยิงไป โอ้โหเป้ายิงนี่ ยากมาก สุดยอด สุดยอดโอ้โหสุดยอดเป้าบินเหรอ เป้าบินเหรอกระโดนเป้าเป้าบินก็โดนยิงอย่างแรงครับยิงอย่างแรง แค่ลากหน้าจอให้ตรงให้โดนเป้าแค่นั้นเองครับ ก็เรียบร้อยสุดยอดบวกหนึ่ง โอ้ยอันนี้มั่วอันนี้มั่ว อันนี้พลาดครับอันนี้พลาดอันนี้พลาดโดนไหมโอ้ไม่โดนครับ เอาไป โดนไหมเรียบร้อย อืมลากมั่วๆก็ได้ครับลากมั่วๆครับได้ไหมสุดยอดยิงแรงมาก ยิงแรงมาก โอ้โหสุดยอดชนเสาแหมเรียบร้อยครับ final เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม เกมอะไรเอ่ย <laughs> เกม Football Strike ครับผม Football Strike ครับออสเตรเลีย complete เราเล่นที่ออสเตรเลียเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะไปที่อื่นต่อครับไปที่เม็กซิโกต่อนะครับผมอ่าเป็นการยิง box challenge นะครับผม อ่า โอเค เนี่ยครับ สามารถ spin ได้ครับได้ของรางวัลมาแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าใส่ครับสวยๆงามๆนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กันด้วยนะครับผม อ่าเราได้เงินมาแล้ว หนึ่งพัน ครับ ก็ ไปครับ ไป shop ได้ครับไป customize ได้เราสามารถใส่ เสื้อได้เสื้อชุดกางเกงอะไรเงี้ยปรับปรับเปลี่ยนทรงผมได้ครับเปลี่ยนสีผม นะครับสีดำสีอะไรครับ ทรงผมเปลี่ยนทรงผมได้เปลี่ยนหน้าตา ตัวดำตัวขาวแล้วแต่เราจะเลือกครับผม ใส่มีเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เปลี่ยนเสื้อเป็นสีน้ำเงินกางเกงสีเหลืองอะไรเงี้ยครับ ได้หมดครับเปลี่ยนรองเท้าแดงรองเท้า สีน้ำเงินอะไรเงี้ยครับได้หมดครับ อ่าแล้วก็มี add-on เราสามารถเลือกได้ว่าใส่ ตรงไหนยังไงครับผม โอเค สามารถเลือกถุงมือท่ายิงอะไรต่างๆได้ครับผม เกมชื่อว่า Football Strike ครับ ก็ไปหาโหลดได้ที่ Google Play และก็ App Store นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ